สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปี หกแปด นะครับ คลิปนี้จะเป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะวันนี้ก็บ่ายๆนะครับเนาะของวันพุธนะครับ วันพุธที่ ยี่สิบ ส่วนของฮานอยก็ลงให้แล้วนะครับเนาะฮานอยก็ประมาณก่อนเที่ยงครับเนาะลงให้ก่อนเที่ยงแล้วใครยังไม่เห็นก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะที่เป็นขอฮานอยนะครับก็ใครไม่เห็นก็กดตรงรูปคนนะครับเนาะด้านซ้ายมือของบ่าวของบ่าวในคลิปนะครับเนาะซ้ายมือที่มีรูปบ่าวสารคามนะครับเนาะคลิกเข้าไปค้นดูได้เลยนะครับส่วนที่นี้เป็นของคอตำลาวนะครับเนาะในลาวพัฒนาที่หลายคนเรียกหลายคนเรียกกันนะครับเนาะก็ลุ้นฮานอยเสร็จประมาณทุ่มครึ่งนะครับเนาะโดยประมาณ ก็พักผ่อนกินน้ำกินท่าก็สองทุ่มก็ลุ้นลาวพัฒนาต่อนะครับเนาะสองทุ่มยี่สิบห้าโดยประมาณรู้เรื่องครับเนาะจะออกหมู่ออกจ่านะครับสำหรับคอตำลาวเดี๋ยวเราพัฒนานะครับเนาะลาวพัฒนามีจันทร์พุธศุกร์นะครับลาวก็มีเยอะนะครับเนาะลาวโน่นลาวนี่เนาะเยอะแยะ เราเน้นที่ลาวพัฒนานะครับเนาะก็เหมือนเดิมนะครับเนาะคลิปนี้มาเนี่ยคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยก็ฝากถึงเบอร์ไลน์นะครับเนาะคนทักมาไลน์บ่าวสารคามศูนย์ แปด สาม แปด ห้า สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้านะครับศูนย์ แปด สาม แปด ห้า สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้าคนนี้ที่อยากทักไลน์มาพูดพูดคุยกันครับเนาะหรือมีอาจารย์หรือว่าเซียนดีๆเก่งๆมีแนวทางดีๆอยากแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องก็เป็นแนวทางครับเนาะบอกบุญกันไปครับเนาะก่อนระเบอร์นี้ครับเนาะศูนย์ แปด สาม แปด ห้า สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้า จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องไลน์เด้งขึ้นก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับเนาะแนะนำอยากให้สะดวกทางทักครับเนาะโทรไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่มาโทรมาบางทีบัตรไม่ได้รับแล้วจะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ครับเนาะทักไลน์มาดีฝ่าครับเนาะทักไลน์มาพูดคุยกันสัพเพเหระได้ครับเนาะเดี๋ยวอาจารย์ไหนเซียนนั้นเก่งๆอยากมีแนวทางอยากแบ่งปันก็ให้มาได้เลยครับเนาะเบอร์นี้ทั้งเบอร์ไลน์ติดต่อกันครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี แล้วก็เบอร์ขายน้ำมันนวดสมุนไพรบุญนาคาด้วยครับเนาะสำหรับคนที่มีการปวดหลังแขนขาคอบ่าไหล่นะครับเนาะเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวเลยขายเหมือนเดิมครับเนาะขายเหมือนเดิมแต่บางหลังไม่ค่อยได้ลงเนาะไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่เพราะ เอฟ ซี ไม่ได้ เอฟ ซี ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากครับเนาะ เอฟ ซี เพิ่มนิดเดียวครับเนาะเพิ่มนิดเดียวก็เลยไม่ได้ลงครับเนาะถ้าซีอนาคต เอฟ ซี เพิ่มขึ้นเยอะๆก็อาจจะลงเหมือนเดิมแต่ออนไลน์ก็ขายเหมือนเดิมเนาะออนไลน์ออฟไลน์ขายเหมือนเดิมนะครับเนาะทักมาได้เลยเบอร์นี้เบอร์เดียวครับเนาะศูนย์ แปด สาม แปด ห้า สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้านะครับทักมาได้เลยนะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นดูผลเมื่อ วันจันทร์ที่ผ่านมาก่อนนะครับของลาวพัฒนานะครับเนาะ ลาวพัฒนาเลข หกตัวนะครับคือสองศูนย์เก้าเจ็ดเก้าห้า สองศูนย์เก้าเจ็ดเก้าห้านะครับลาวพัฒนาเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับเนาะ สองตัวล่างก็คือเก้าเจ็ดนะครับเนาะแต่บางที่ก็สองศูนย์ครับเนาะแต่ส่วนใหญ่หลังๆจะน่าจะเอาเก้าเจ็ดกันเยอะนะครับเนาะ สองตัวล่างเก้าเจ็ด สามตัวบนก็เจ็ดเก้าห้านะครับ สองตัวก็เก้าห้านะครับเนาะเก้าห้า เก้าเจ็ดกับเจ็ดเก้าห้า บ่าวสางให้แนวทางไปเด่นสี่รองห้านะครับ เด่นสี่รองห้า จับคู่ให้ก็ ห้าหกห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้านะครับ ก็เข้าตัวกลับครับต้องห้าเก้านะครับเข้าตัวกลับไป ส่วนชุดสามตัวครับเนาะไม่มีเจ็ดนะครับเนาะเสียดาย มันไม่ใช่ตัวเด่นครับเนาะมันไม่ใช่ตัวเด่น มันจะเข้าตัวเด่นครับเนาะ ได้ห้าได้ห้าเก้าเป็นตัวเป็นตัวกลับนะครับเนาะ เป็นตัวกลับของลาวพัฒนา ว่าสำเนียนไปสี่ห้าสี่แปดสี่เจ็ดไม่ได้เน้นห้าเก้าครับเนาะเน้นห้าเจ็ดแทน ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะใครตามเข้าตัวรองครับเนาะไม่ได้เข้าตัวสี่เข้าตัวรอง ห้าเก้าเก้าห้านะครับเนาะก็ ใครตามดีใจด้วยนะครับเนาะใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรครับเนาะก็ชมความบันเทิงไป พอทำลงให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพอทำลงให้ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดเข้ากันไปเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ก็ย้ำว่าทำนะ ทำหน้าที่ลงแนวทางให้เท่านั้นครับเนาะการตัดสินใจเป็นของ เอฟ ซี นะครับเนาะไม่มีใครบังคับท่านได้นะครับเนาะ อยู่ที่ เอฟ ซี เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ใครสะดวกจดจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปคนเราแคปเหมือนเดิมนะครับ ถ้าตัวไหนผมพูดไปนะครับเนาะในคลิป ไม่ตรงกับในโพยนะครับเนาะ เอาในโพยเป็นหลักเลยนะครับเอาในโพยเป็นหลักเลย ที่ตาเห็นอย่างหนึ่งปากพูดไปอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะ รีบมั่งลืมมั่งนะครับเนาะเอาในโพยเป็นหลักนะครับถูกก็ถูกผิดก็ผิดตามตัวเลขเป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะครับเนาะโกหกไม่ได้นะครับเนาะ ในโพยไม่มีแต่ปากพูดไปอย่างหนึ่งก็ เอาตัวเลขเป็นหลักนะครับ ก็วันนี้เด่นเจ็ดเด่นหกนะครับเด่นเจ็ดเด่นหก ติดให้ติดสองตัวนี้ไว้ครับเนาะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมีลุ้นแน่นอนครับเนาะติดสองตัวนี้ไว้ เจ็ดกับหกนะครับ ถ้าเจ็ดมาครับเราก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเก้า หกมาก็หกศูนย์หกหนึ่ง หกสองหกเก้า ทวนอีกครั้งนะครับ ลาวพัฒนาเด่นเจ็ดรองหก จับคู่ก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกเก้า แปดคู่นะครับเนาะ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง เน้นให้สามคู่นี้นะครับ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับเนาะมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิมนะเนาะชุดสามตัว ก็มีสามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง สี่หกหนึ่ง สี่หกศูนย์นะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้ให้เน้นไปที่สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง แล้วก็สี่หกหนึ่งนะครับ สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง สี่หกหนึ่ง สามชุดนี้นะครับเนาะชอบที่สุดในวันนี้ ก็ครบถ้วนนะเนาะสำหรับทางของ ลาวพัฒนาวันนี้เนาะวันที่ที่ยี่สิบแป๊บเดียวครับเนาะ สิงหาคมใกล้จะหมดแล้วเนาะวันที่ยี่สิบแล้วค่อนมาแล้วเนาะ อีกสิบวันก็อยู่สิ้นปีเอ้ยจะสิ้นเดือนครับเนาะเร็วมากครับเนาะเห็นปฏิทินแล้วตกใจครับทำไมเร็วเร็วจังเลย ทุกปีว่าเร็วปีนี้เร็วกว่าทุกปีครับเนาะความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเนาะ ใครจะทำอะไรก็รีบทำนะครับเนาะ เวลาวันเวลาล่วงเร็ว ล่วงเลยเร็วเหลือเกินนะครับเนาะ อย่างที่เขาบอกจริงเนาะ ที่น่ากลัวที่สุดในโลกนี้คือเวลาครับเนาะ ดีที่สุดก็คือเวลานะที่เขาบอกไว้ครับเนาะก็เรื่องจริงครับเนาะ เป็นเรื่องจริงเร็วสุดก็คือเวลาช้าไอ้ไม่ดีที่สุดก็คือเวลา ดีสุดก็คือใคร เจ็บปวดรวดร้าวอกหักรักคุดจากเรื่องไหนก็แล้วแต่ครับเนาะเวลาก็ช่วยเยียวยารักษาได้ครับเนาะ เวลาจะช่วยเยียวยาได้ แต่ตรงกันข้าม หมดเวลาก็ฆ่าคนได้เหมือนกันครับเนาะแก่ขึ้นไปทุกวันครับเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างก็เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาครับเนาะ อันนี้ก็ช่างเป็นจริงซะเหลือเกินครับเนาะ อ่ะนอกเรื่องไปแล้วนะก็ฝากไว้แค่นี้เนาะทุกคนเฮงๆรวยครับเนาะงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับเนาะอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้งบน้อยตัวเน้น เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่งนะครับงบน้อยพอได้ลุ้นกับเขานะครับเนาะ ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นนะครับเนาะลุ้นเปล่าๆมันก็ไม่มัน ก็ประมาณนี้ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ